สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับสวนสุมณฑาอินบุรีครับ วันนี้จะพาทุกท่าน ไปรับชมวิธีการเพิ่มผลผลิตให้กับ ฝรั่งกิมจูที่ปลูกไว้ ในสวนนะครับ ซึ่งในสวนของเรานั้นจะใช้ ปุ๋ยจุลินทรีย์แล้วก็ ปุ๋ยหมัก ที่ เป็นสูตร ในการเร่งดอกเร่งผลนะครับ สูตรในการเร่งดอกเร่งผลที่ผมใช้ก็เป็น ปุ๋ยหมัก ฮอร์โมนไข่แล้วก็ ฮอร์โมนนมสด ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ตัวนี้เป็นฮอร์โมนไข่นะครับ ที่ผมทำไว้เองแล้วก็ หมักไว้ใช้ เป็นครั้งเป็นคราวไปครับ อันนี้เป็น ฮอร์โมนนมสด หรือว่า ทำไว้ใช้เหมือนกันหมักไว้สามวันก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยนำมาใช้ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชให้เร็วยิ่งขึ้นครับ ก็อันนี้ผมจะมาใช้ในการ ลดทางใบครับ อัตราการใช้ ฮอร์โมนนมสด นั้นผมใช้ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรครับในการลดทางใบ ส่วนลดทางดินนั้นก็เพิ่มปริมาณ เข้าไปอีกเป็นสองเท่าครับ ส่วนฮอร์โมนนม ฮอร์โมนไข่นะครับ ใช้ในอัตราเดียวกันครับ สามถึงห้า ช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรในการลดทางใบ ลดทางดินก็เพิ่มปริมาณเป็นสองเท่าครับ ประมาณสัก สามถึงสี่ วันเราค่อยลดครั้งหนึ่งครับ แต่ผมก็จะสลับกันสามวันลดฮอร์โมนไข่ สามวันลด ฮอร์โมนนมสดอย่างนี้ครับ ในส่วนของอัตราการใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้น ผมใช้ในอัตรา หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรในการลดทางใบครับ แล้วก็ สองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรในการลดทางดิน วันนี้จะมาลด ฝรั่งกิมจูด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ อันนี้เป็นถังลด ยี่สิบลิตรครับ สอง คนๆหน่อยครับให้ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ สวนฝั่งนี้เพิ่ง ปลูกได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนครับ เสร็จสิ้นลงไปครับกับการ ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทางใบให้กับฝรั่งกิมจู อายุ สี่ เดือน หลังบ้านนี้ผมปลูกไว้ประมาณ สี่สิบ ต้นครับ หน้าบ้านอีก สิบสอง ต้น แล้วพบกันใหม่ครับ สวนสุมณฑาอินบุรี อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ